สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้ 18 ตุลาคม 2568 2 ทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ ค่าบริการอสม 2,000 บาท ครั้งต่อไปโอนเดือนพฤศจิกายน 2568 นะครับ ซึ่งการโอนครั้งต่อไปเป็นการโอนเงินค่าบริการของเดือนตุลาคม 2568 จะโอนในวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับ พี่น้องอสมก็อย่าลืมส่งรายงานอสม 1 ต้องส่งรายงานอสม 1 ในช่วงวันที่ 20 ถึงไม่เกิน 25 ตุลาคม 2568 นี้ด้วยนะครับ จึงจะได้รับเงินค่าบริการ ซึ่งค่าบริการของเดือนตุลาคม 2568 เป็นค่าบริการเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 นะครับ ปีงบประมาณ 2569 นี่ก็จะเริ่มแต่เดือนตุลาคม 68 ไปจนถึงเดือนกันยายน 2569 12 เดือน ค่าบริการของเดือนตุลาคม 68 เป็นค่าบริการเดือนแรกของปีงบประมาณ 2569 ก็จะโอนวันที่ 14 พฤศจิกายน 2568 นะครับ แล้วก็อย่าลืมส่งรายงานอสม 1 ช่วงที่เขาจะนับและเอาไปรับรองเป็นการทำงานเพื่อรับเงินค่าบริการนั้น ใครส่งอสม 1 ในช่วงวันที่ 20 ถึง 25 ตุลาคม เขาจึงจะนับนะครับสำนักงานสาธารณสุขอำเภอจึงจะนับแล้วก็รับรองผลงานให้ จึงจะได้ค่าบริการในวันที่ 14 พฤศจิกายน 68 นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ